วันนี้ก็จะพาทุกคนมาซดน้ำแกงร้อนๆนะครับทุกคนวันนี้วัตถุดิบก็จะเป็นปลานิลนะครับ วันนี้ก็จะใช้ปลานิล2ตัวนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่500กรัมนะครับทุกคน ก็จะมีเครื่องแกงนะครับที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นใบมะกรูดข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วก็มะขามเปียกก็จะมี พริกกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้จะใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับทุกคนส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะครับทุกคน จะเพิ่มความหอมด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับทุกคนไปดูขั้นตอนการต้มเลยครับทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดนะครับทุกคนก็จะใส่เครื่องแกงลงไปครับ นี่นะครับเครื่องแกงของเรา ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะครับทุกคน น้ำในหม้อเริ่มเดือดดีแล้วนะครับทุกคนจากนั้นครับนำชิ้นปลาลงไปครับ ก็จะนำชิ้นปลาลงไปนะครับทุกคนจากนั้นก็รอให้น้ำร้อนอีกระดับหนึ่งนะครับเราก็จะคอยตักฟองออกนะครับทุกคน วันนี้ก็จะทำน้ำแกงแบบน้ำใสนะครับทุกคนโดยการต้มแบบน้ำใสนะครับเราจะไม่ใส่กะปิแล้วก็น้ำปลาร้านะครับวันนี้เราจะปรุงแบบธรรมดานะครับ ก็จะโรยเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับทุกคนเพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะครับทุกคน ก็จะค่อยๆตักฟองออกนะครับทุกคน ช่วงนี้ระหว่างที่เราเนื้อปลาสุกนะครับทุกคนอาจจะปรุงรสเลยก็ได้นะครับทุกคน เพื่อเวลาที่เราทำการปรุงแล้วและช่วงนี้ช่วงที่น้ำกำลังขึ้นนะครับ เนื้อปลาของเราจะได้ไม่เละนะครับทุกคน ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับที่เราตวงไว้แล้วโอ้หนักมือไปหรือเปล่าครับวันนี้ ก็จะตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะครับ จากนั้นก็คลุกคลิกเล็กน้อยนะครับทุกคน เพื่อให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็ส่วนประกอบที่เติมลงไปเข้ากันได้ดีกับน้ำนะครับ ก็จะคลุกคลิกเล็กน้อยครับ ก็จะตักชิมรสนะครับทุกคน ร้อนๆ โอ้ยเดี๋ยวลวกครับทุกคนใจเย็น อร่อยแล้วครับ ก็จะใส่มะเขือเทศนะครับ ขั้นตอนนี้ ก็จะปล่อยให้มะเขือเทศมีความสลดสักพักหนึ่งนะครับทุกคนก็จะตามด้วยความหอมของผักชีใบเลื่อยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะตักฟองออกเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็จะมีฟองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรวจสอบดู เนื้อนะครับเนื้อของปลาสุกดีหรือยังนะครับ ชิมรสอีกทีครับทุกคน ชุ่มคอครับชุ่มคอดีมาก ชุ่มคอด้วยสมุนไพรมากครับทุกคนจากนั้นครับเบะลงไปครับเพิ่มความหอมด้วยผักชีใบเลื่อยครับทุกคน